สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อเมย์ค่ะชื่อจริงชื่อเบญจมาพรสายเพชรค่ะ
ค่ะ ค่ะไปเรียนที่ไหนเอ่ย
ไปเรียนออสเตรเลียค่ะ
ค่ะสถาบันชื่ออะไรคะ
Strathfield College ค่ะ
ค่ะอันนี้ไปแบบไหนคะ
ไปแบบ ยื่นไม่ใช้ statement ค่ะ
ค่ะได้วีซ่าเท่าไหร่เอ่ย
ได้วีซ่า1 ปี 9 เดือนค่ะ
อืมค่ะไปเรียนหลักสูตรอะไรเอ่ยคะ
ไปเรียนหลักสูตรภาษาบวกกับ Advanced Diploma ค่ะ
ค่ะ วีซ่านานไหม
ไม่นานเลยเร็วมาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบริการที่นี่เป็นไงคะสถานีพาพี่นาเป็นไงบ้าง
ดีค่ะใส่ใจดูแลลูกค้าดีค่ะให้คำปรึกษาตลอดเลย
อ่าค่ะ
ค่ะ
อยากฝากถึงเพื่อนๆไหมที่แบบตัดสินใจเอ๊ะจะมา Study Plus ดีไหมอยากฝากอะไรถึงเขาไหมคะ
ก็ถ้าเกิดใครที่ตัดสินใจจะไปหรืออยากไปอะไรเงี้ยก็ให้คุยกับ Study Plus ได้เลยเขามีคำแนะนำให้ทุกอย่างค่ะว่าอยากได้แบบไหนอยากถ้าคิดจะไปแล้วก็ลองมาคุยดูก่อนคิดว่าที่นี่บริการดีค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เลือกใช้ Study Plus ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ